จ่ายไฟ หยุดจ่ายไฟ หลักการทำงานหน้าคอนแทคของแมกเนติกนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้าคอนแทคหลัก L1 L2 และ L3 สายจะเข้าด้านบนของหน้าคอนแทคหลัก ออกด้านล่างนะครับ T1 T2 และ T3 L1 T1 L2 T2 L3 และ T3 นะครับ สายจะเข้าด้านบนของแมกเนติก ออกด้านล่างของแมกเนติก ก็จะไปหาตัวมอเตอร์ หรือจะไปหาตัว overload นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นหน้าคอนแทคช่วย หน้าคอนแทค NC นะครับก็จะต่อถึงกัน หน้าคอนแทค NO นะครับก็จะไม่ต่อถึงกัน หน้าคอนแทคช่วยนะครับจะเล็กกว่าหน้าคอนแทคหลักนะครับ หน้าคอนแทคหลักจะมีขนาดใหญ่กว่า ทนกระแสได้เยอะกว่านะครับ ส่วนหน้าคอนแทคช่วยนะครับจะมีขนาดเล็ก ทนกระแสได้น้อยกว่าหน้าคอนแทคหลักนะครับ หน้าคอนแทคช่วยนะครับสำหรับวงจรควบคุม หน้าคอนแทคหลักนะครับสำหรับโหลดที่กินกระแสเยอะๆ เช่นมอเตอร์ หรือหลอดไฟนะครับ ส่วนหลักการทำงานของหน้าคอนแทคหลักนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ แมกเนติกก็จะต่อการทำงาน หน้าคอนแทคก็จะต่อถึงกันนะครับ เมื่อเราหยุดจ่ายไฟให้คอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคก็จะไม่ต่อถึงกัน จ่ายไฟให้คอยล์ของแมกเนติก หน้าคอนแทคก็จะต่อถึงกันนะครับ จ่ายไฟให้คอยล์ของแมกเนติก หน้าคอนแทคก็จะต่อถึงกัน เมื่อเราหยุดจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคก็จะหยุดต่อถึงกันนะครับ ส่วนหน้าคอนแทคช่วยนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นหน้าคอนแทค NC ต่อถึงกันนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้าคอนแทค NC ต่อถึงกัน NO จะไม่ต่อถึงกันนะครับ ด้านบนนะครับหน้าคอนแทค NC ต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้คอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค NC นะครับก็จะไม่ต่อถึงกัน หน้าคอนแทค NO นะครับก็จะต่อถึงกัน เมื่อเราหยุดจ่ายไฟให้คอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค NC ก็จะต่อถึงกัน หน้าคอนแทค NO ก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ ส่วนหน้าคอนแทคหลักนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้คอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคหลักก็จะต่อถึงกัน เมื่อเราหยุดจ่ายไฟให้คอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคหลักก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ จ่ายไฟ หยุดจ่ายไฟ จ่ายไฟ หยุดจ่ายไฟ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ